สวัสดีครับ จะมาทำเม็ดบีดนะครับเนี่ยครับเม็ดบีด
ไหนครับเม็ดบีด
เนี่ย
เทลงไปให้เพื่อนๆเห็นเลยลูก แล้วมันก็จะพองตัวใช่ไหมหนูมีกี่ขวดครับหนูซื้อมากี่ขวด
สอง สองขวด
หนูซื้อมาหกขวดนะครับเทหมดเลยไหม เทให้เพื่อนๆดูหมดเลยไหมว่ามันจะเป็นยังไง
อืมหมดเลยได้ได้
เทหมดเลย
แกะต่อไปนะคะเพื่อนๆ แข็งเกินไป
แข็งเกินไปใช่ไหม ตัวเนี้ยตัวนี้มันจะพองด้วยไหมอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพองไหมจะพองเหมือนเม็ดบีดไหม
ไม่ใช่ ไม่ไม่พอง
ไม่พองเหรอ
อันนี้มันเป็นยางเฉยๆ
อืมเราลองจุ่มน้ำดูไหมว่ามันจะพองไหม ลองจุ่มลองจุ่มไว้
นี่
เอาไว้ตรงนั้นแหละครับลูก
แม่มันเปลี่ยน
แล้วเราทิ้งไว้แล้วเรามาดูกันว่ามันจะพองลูกใหญ่แค่ไหนนะคะเพื่อนๆ
แม่อันนี้เชฟ
เชฟ <laughs> ถ้าโรยเกลือลูก เหรอ <laughs> โรยเกลือโรยพริกไทย <laughs>
ไม่ใช่
ไหนมาดูเม็ดบีดภูผาซิใหญ่แค่ไหนแล้วโอ้ ใหญ่เม็ดเบ้อเริ่มเลยอ่ะวันนี้ภูผาจะมาทำอะไรเพื่อนๆดู
ดูนะแม่ ทำนี่
เยอะมากเลยอ่ะ ไหนครับต้นไม้ใส่เม็ดบีดใช่ไหม
ไม่ไม่ได้นะ
ครับไหนลองทำให้เพื่อนๆดูซิว่าทำยังไง โกยโกยเข้าไปเอาลองเอามาลองนี้ อ่า ใส่เข้าไปเลย ต้นนี้เป็นต้นอะไรอ่ะภูผารู้ไหม ต้นอะไร ต้นคะน้าปะ
ไม่ค่ะ
คะน้าที่ย่าปลูกไว้ใช่ไหม
ใช่ ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นไหนลองดูซิว่าถ้าสมมติเต็มแก้วมันจะสวยขนาดไหน เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้อยู่ที่บ้านก็สามารถนำมาประดิษฐ์ไว้ที่บ้านได้นะคะนำมาตกแต่ง อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นนี่ใช่ไหม
ชีเล็ก
ชีเล็กตัวนี้กินตัวนี้กินสัตว์หรือกินพืช
แม่ดูนะขวด
ตัวนี้กินสัตว์หรือกินพืชภูผา
โอ อี เอ็น โอ
ตอนแรกมันตัวเล็กนะนี่มันก็ใหญ่เหมือนเม็ดบีดเลย เอาใส่ครับลูกเอาใส่เอาใส่ช่วยกันครับมาแม่ช่วย
วู
เอาใส่ช่วยกัน
ไม่ไม่ไม่
ภูผาถือ ภูผาถืออันนี้ไว้
แตกอะ
อ่าใส่ลงไปเลย
จะเอาเอาใส่ต้นไม้ได้ไหม
ใส่ได้
ใส่ตรงนี้ ให้มันไหลอ่ะ เอาให้หมดเลยไหม
ให้หมดเลย เอาให้เต็มแก้วเลยดูซิว่าจะสวยแค่ไหน สวยอ่ะ มีหลายสีด้วย
มันเป็นประดับอะประดับเหมือนไอเนี่ย
ประดับเหมือนอะไร
เหมือนต้นไม้ที่มันผสมพันธุ์กันแล้วอะ
จะ อุ้ยเราใส่ไดโนเสาร์เข้าไปด้วย
ไม่เอาเอาออกไป
อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดอะไร
เม็ดดิ
เม็ดบีดครับ หรือเขาเรียกว่า baby kitten โอ้ยเต็มแล้ว สวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้เอาไดโนเสาร์ประดับด้วยไหม
เอา
ไดโนเสาร์กินพืช
เอา เอาสองอันเลย
มาประดับรอบๆเลย โอเค
เอาไว้ข้างใน
เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆดูสวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ
ไว้ มีห้าง มันมันมีไดโนเสาร์อยู่ในนี้ด้วยนี่
ครับ ไหนครับ โอ้ไดโนเสาร์อยู่นี้ด้วยนะเพื่อนๆภูผาเอาไว้ในนี้นะ ต้นไม้เสร็จแล้วเราเรามาใส่ใน Pop It กันดีกว่าเนาะ เรามาเรียงสีใน
เออ
Pop It กันดีกว่า เดี๋ยวโอ้ยเก่งจังเลยอะใส่ถูกสีด้วย
โอ้ยเนี่ย
อุ้ย ใครใครจะใส่เต็มกว่ากัน คนนั้นชนะ โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวหนีบมือเลย
มา เริ่มไปเลย let's go
ใครโดนแพ้ดีดมือเลย
ใช่ ใครแพ้ดีดมือเลย
อันนี้
ภูผาใส่ช่องนี้ แม่ใส่ช่องนี้ โอเคไหม ใครใส่เต็มกว่าคนนั้นชนะ อ่า แมว
เงี้ยว
เงาใส่เลยครับ ของน้องภูผาใกล้เต็มแล้วอ่ะ อีกสองเม็ดเอง มาเร็วเร็วเร็วแข่ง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 อุ้ยของแม่ของแม่ก็เยอะแยะเลย
เอาอะ ไอ้นี่นี่ใหญ่นี่
หยิบมาหยิบมาเร็ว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 สีชมพูหยิบมาเร็ว
เอาเอาเอามาให้หนูเอามาให้หนู
อ่ะหยิบมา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 
เย้
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งช่องอุ้ยอุ้ยแม่นำแล้วแม่นำแล้ว แม่นำแล้วอุ้ยอุ้ย
แม่ว่าจะเอาสีนี้
ของแม่จะเต็มแล้วนะ
อยากจะเต็มแล้วนะเต็มแล้ว
อ้ายหัวชนะแม่ไม่ไปกู้ตบมือหน่อยต้องดีดอะไรนะถ้าแม่แพ้หนูต้องดีดอะไรฝั่งนี้
ดีด
โอ้
ดีด
ยเจ็บจังเลย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบายเพื่อนๆเลย
เย้เย้ เย้
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกด
บ๊ายบา ย
subscribe ให้น้องภูผาด้วยนะคะ
ได้นะคะ